สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ต้องเคลียร์พบกับคุณผู้ชมสดๆนะครับวันนี้พฤหัสบดีที่ 23 ตุลาคม 2568 และแน่นอนครับถึงวินาทีนี้วาระแห่งชาติของรัฐบาลไทยนั่นก็คือเรื่องราวของแก๊งสแกมเมอร์ และแขกรับเชิญที่นั่งอยู่กับผมตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์ที่แล้วก็มานั่งอยู่กับผมแล้วก็คุยกันเรื่องนี้ และปรากฏว่านี่แหละครับตัวจริงเสียงจริงถูกคนถูกที่ถูกเวลาเพราะเคยบุกเข้าไปในเขมร ไปเผชิญหน้ากับแก๊งเหล่านี้มาแล้วแต่เรื่องราวไม่ได้จบแค่ตรงนั้นครับเรายังมีรายละเอียดที่เพิ่มเติมอีกมากมายดังนั้นร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญของผมกันได้เลยครับนั่นก็คือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอดีตรองผบ.ตร.ครับสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับพี่ต้นครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณมากครับท่านพี่บิ๊กโจ๊กต้องบอกว่าอะไรนะสละเวลามาในวันหยุดนั่งพูดคุยกันสดๆ
ยินดีครับ <laughs> ยินดีครับ ยินดีครับ ครับ
ช่วงนี้ต้องบอกว่าเรื่องราวของแก๊งสแกมเมอร์นี่มันเป็นวาระแห่งชาติไปแล้วใช่ไหมฮะท่านบิ๊กโจ๊กครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันยังไงอะมันสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนคนไทยมากเลยเหรอท่านบิ๊กโจ๊ก
ครับ ใช่ครับ
ฮะ
คืออย่างนี้นะฮะผมกราบเรียนอธิบายหนึ่งว่าจากการที่คือผมดีใจนะฮะว่าสิ่งที่ผมปิดทองหลังพระมาหลายปีเนี่ยนะฮะ
ครับ ฮะ
ตั้งแต่ผมทำเมื่อปี60 61 62เนี่ยนะฮะวันนี้ รัฐบาลเห็นแล้ว
ฮะ
นะฮะซึ่งอย่างนี้ผมกล่าวอธิบายว่า วันนี้เอางี้แล้วกันนะครับผมพูดมาหลายรายการแล้วก็พูด มาเป็นอาทิตย์แล้วนะฮะ คือวันนี้ ผมสงสารนายกรัฐมนตรีนะวันนี้เอางี้แล้วกัน วันนี้ประชาชนเนี่ยไปมองที่นายกวันนี้ผมต้องโฟกัสอย่างนี้ ประชาชนไม่ต้องไปมองที่นายก วันนี้ประชาชนต้องมองที่ผบ.ตร.เพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของตำรวจ มันเป็นเรื่องของผบ.ตร.วันนี้ผบ.ตร.ไม่ทำอะไรเลย คือผมต้องพูดแรงหน่อยนะไม่ใช่ว่าโกรธกันส่วนตัวนะแต่ว่าเมื่อท่านมาเป็นผบ.ตร.เนี่ยนะหน้าที่การปราบปรามอาชญากรรมแบบนี้มันเป็นหน้าที่ท่าน วันนี้ต้องเรียนนะฮะประชาชนต้องเข้าใจว่า นายกหนูเนี่ยไม่ต้องไปตั้งซุปเปอร์บอร์ดไม่ต้องไปตั้งอะไรเลยนะฮะเพราะว่าอะไรครับในสำนักงานตำรวจในสำนักงานตำรวจแห่งชาติมันมีศูนย์ปราบปรามอาชญากรรม
อืม
คอลเซ็นเตอร์ไซเบอร์ซึ่งผมเป็นคนตั้งไว้เองอยู่แล้วและวันนี้มีกองบัญชาการไซเบอร์มีองค์คาพยพครบหมดมีศูนย์ปราบปรามค้ามนุษย์มีครบหมด แล้ววันนี้ผมต้องกราบเรียนว่า มันมีสองอย่าง วันนี้ตำรวจเราหย่อนยานในนะผมเป็นผู้บัญชาการตำรวจเก่านะ เราหย่อนยานจนกระทั่งฐานคอลเซ็นเตอร์มาตั้งอยู่ในกรุงเทพแล้ว
อืม
มาตั้งอยู่ในปริมณฑลแล้ว นะฮะผมต้องกราบเรียนว่ามันเกิดจากอะไรผสมลงกันตั้งแต่นายกเศรษฐา
อืม
มีนโยบายฟรีวีซ่า นะสมัยนั้นผมกับผู้จัดการตมก็ค้าน ท่านก็ตำหนิผม คือ เราท่านไปลอกมาจากญี่ปุ่นจากเกาหลี
ครับ อ่า
ผมบอกว่าโอเคดีนะแต่อะไรครับญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยตำรวจเขายังไง เขาซื่อสัตย์นะเขาสุจริตถูกไหมครับ
ฮะ
คือเราฟรีวีซ่าได้แต่คนเหล่านี้เมื่อเดินเข้าประเทศมาเนี่ยนะฮะ ตำรวจต้องคัดกรอง มาตรการคัดกรองมันต้องมีถูกไหมครับ
อืม ถูกครับ
แล้วเกาหลีญี่ปุ่นเขามีอะไรครับเขามี AI
ฮะ
เขามี biometric
ฮะ
ผมถามว่า biometric ของเมืองไทยเนี่ยนะ ผมยังสู้เรื่องสุจริตเรื่องทุจริตกันเลย ถูกไหมครับ
เฮ้ยผมจำได้ว่าชื่อพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนี่แหละเรื่องไบโอเมตริกนี่แหละ
ใช่ ใช่ เห็นไหมครับผมพูดมันจะย้อนความไปหมดไอ้ที่ด่าๆผมอะนะผมสู้กับอดีตผบ.ตร. หนึ่งคนขอไม่เอ่ยชื่อเรื่องไอ้ทุจริต biometric นี่แหละ
อืมอืมอืม
ทุกวันนี้เห็นไหมครับว่า biometric มันใช้ไม่ได้
อืม
นะแล้วเราไปโกหกว่ามันใช้ได้
ฮะ
นะ หลายคนรู้แต่ไม่กล้าพูดถูกไหมฮะเพราะนั้นเมื่อ
ครับ
biometric มันใช้ไม่ได้นะคุณเอา
อืม
ฟรีวีซ่าเข้ามาเนี่ยโจรเต็มประเทศ
ครับ
อ้าวทีนี้พอโจรเต็มประเทศถามว่าใครจับ หน่วยไหนจับก็ตำรวจ ทีนี้อย่างนี้นะพอระบบเทคโนโลยีมันใช้ไม่ได้ก็ต้องใช้ตม.ในการคัดกรอง
อืม
ตม.คัดกรองมันคนน่ะแล้วผมเป็นอดีตผู้จัดการตม.เก่าผมถามคำเดียวว่า วันนี้ โจรเต็มประเทศ
ฮะ
แล้วตม.ทำไมถึงไม่คัดกรองให้ดี
อ่า
มันมีอะไรหรือเปล่ามันมีสองอย่างนะครับ
ครับ
หนึ่งท่านรับเงินหรือเปล่า หรือว่านะหรือว่าท่าน เลินเล่อ
โอ้รับเงินกับเลินเล่อนี่ผิดกันเลยนะท่านบิ๊กโจ๊ก
อันนี้ผมต้องถามแบบนี้นะครับแต่ผมรู้โจทย์อยู่ในใจอยู่แล้วนะว่าไอ้สองอย่างนี้คืออย่างไหนเอางี้ผมพูดเรื่องจริงประชาชนฟังก่อนนะ
ฮะ ครับ
วันนี้นะครับผมจะบอกว่าไปตั้งซุปเปอร์บอร์ดเนี่ยนะ เลขาสมช.ปลัดกระทรวงการต่างๆเนี่ยปลัดกระทรวงคลังปลัดกระทรวงต่างประเทศDSI เลขาปปง อัยการเขาหน่ายหมดเขาก็บอกว่า ก็มันไม่ใช่เรื่องของกูก็มันเรื่องของตำรวจ กูเป็นหน่วยงานสนับสนุน อันนี้ผมพูดตรงๆนะคือผบ.ตร.มีกำลังพลในมือ 200,000 คน อัยการมีเท่าไหร่ DSI มีเท่าไหร่ DSI มีไม่ถึงหมื่นเลยปปงมีไม่ถึง
อืม
5,000 นะสมช.มีไม่ถึง 1,000 ผมถามว่า คนเหล่านี้เขาสงสัยว่า ทำไมนายกไม่ไปบี้ตำรวจ ถ้าผมเป็นนายกนะผมเรียกผบ.ตร.มาเลยว่า คุณอย่างนี้นะ คุณเป็นตำรวจเนี่ยคุณรู้อยู่แล้วว่าวันนี้ จีนดำจีนเทาคนผิวสีเอางี้นะฮะผมแนะนำวิธีปฏิบัตินะ
อ่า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 
ถ้าผมเป็นผบ.ตร.นะถามว่าทำยังไง วันนี้เราต้องกวาดบ้านก่อน
ครับ
คนผิวสีจีนดำจีนเทานะเต็มประเทศเขาเรียกว่า overstay
ครับ
นะอยู่เกินระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด
ฮะ
นะ กวาดพวกนี้นะ วันนี้ มีเป็นหมื่นไม่ใช่พันนะ มีเป็นหมื่นวันนี้กวาดพวกนี้ ผลักดันออกนอกประเทศดำเนินคดีความผิดฐานหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเหมือนผมทำสมัยผมเป็นผู้จัดการตม.
อืม ฮะฮะ
นะ ประเทศต้องเคลียร์ก่อน
ครับ
นะ เมื่อประเทศเคลียร์แล้วเนี่ยอาชญากรรมมันจะหายไป 80% เลย
ครับ
นะลักวิ่งชิงปล้นยาเสพติดเพราะอะไรครับ ไปดูคดีผับจิ้นหลิงที่ผมจับตู้ห่าว
อืม
นะ คือ คนจีนเข้ามาถึง200กว่า เอา Happy Water มันยาเสพติดมาขาย พอจับคนจีนได้เห็นไหมครับผมไล่ต่อไอ้พวกนี้มาอยู่ได้ยังไง
อืม
เข้าประเทศได้ยังไงเพราะอะไร
ฮะ
ใช้วีซ่าอะไรวีซ่านักเรียน ทั้งนั้น คืองงนะฮะตม.มีอำนาจนะ คนเดินทางเข้ามาเนี่ย ใช้วีซ่าท่องเที่ยวอยู่ได้3 เดือน
ครับ
แล้วก็มาขอเปลี่ยนวีซ่าเป็นวีซ่านักเรียน
ครับ
นะก็จะไปดูว่าสถานโรงเรียนแถวบ้านนอก แพร่น่านเชียงใหม่ที่เดียวกับโรงเรียนเขาได้ ก็ไปให้เขารับรองมาแล้วก็ตม.ก็ออกวีซ่านักเรียน เก็บรายหัว
อ๋อเล่นกันแบบนี้
เก็บรายหัวหัวละกี่แสนก็ไปดูแล้วกันเอางี้นะฮะ คนจีนคนผิวสีไม่ใช่เฉพาะคนจีนเดียวนะอินเดีย แอฟริกา โรมาเนียอะไรต่างๆ
ฮะ
เขาเรียกว่าคนผิวสีนะพวกนี้
อืม
ใช้วีซ่าอย่างนี้หมดถึงเข้ามาขาย Happy Water ในจิ้นหลิงได้ไง
อ่า
ทีนี้เวลาส่วนใหญ่จับนะจับก็จะ show off ว่าเอ้ยจับแล้วแต่ผมไม่ใช่ไงผมไล่ต่อ เพราะว่าถ้าไม่ไล่ต่อมันไม่หมดว่าไอ้พวกนี้มันเข้ามายังไงถูกไหมครับ พอไล่ต่อก็พบว่าอ๋อตำรวจตม.เรารู้เห็นเป็นใจ
ฮะ
ผมก็เลยดำเนินคดีตำรวจตม.ขณะนั้นนะ
อ่า
ไป120กว่าคน
ฮะ
นะมีทั้งเพื่อนผมที่เป็นอดีตตำรวจไม่มีทั้งเพื่อนผมเอางี้ผมดำเนินคดีตั้งแต่พลตำรวจโทพลตำรวจตรี จนถึงชั้นประทวนน่ะ
อ่า
120 คน ตอนนั้นผบ.ตร.ก็ด่าผม นะว่าผมเนี่ยมันไม่เอาพี่เอาน้องนะ ผมก็ถามท่านว่าท่านเอาตรงๆนะ เรามีกำลังพลถึง 200,000 กว่านะแล้วตำรวจเราเนี่ย120ที่มีส่วนรู้เห็นเอาโจรเข้าประเทศเอามาค้ายานะอย่างเงี้ย เราจะให้ตำรวจ100 กว่าเนี่ยมาทำให้ตำรวจ 200,000 กว่าเนี่ยเสียหายได้อย่างไร
ครับ
นะ ผมก็โดนข้อหาว่า ฆ่าน้องฟ้องนายและขายเพื่อนนะผมก็บอกว่า ถ้าน้องมันไม่ดีเพื่อนมันไม่ดีพี่มันไม่ดีเนี่ยเราจะไปช่วยเหลือ นะครับเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เข้าใจไหมครับ
คือถ้าฟังอย่างนี้นะท่านบิ๊กโจ๊กอะยาวมาเลยเนี่ยอย่าเพิ่งไปชี้ทางเขมรทางเดียวที่บอกว่ามันเป็นศูนย์รวมสแกมเมอร์ตอนนี้ประเทศไทยก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
ครับ ใช่ ใช่ เป็นอย่างนั้นเหมือนกันคุณ
เยอะไหมเยอะเยอะเป็นหมื่นเลยเหรอ
เยอะครับ เป็นมือเอางี้เมื่อวานผมไปออกรายการเจออาจารย์ปณิธาน
เออเออเออ
นะ อาจารย์ก็บอกผมว่าโจ๊ก ในหมู่บ้านผมข้างบ้านผมเลยนะมันมีคนจีนอ่ะ เด็กวัยรุ่นเลยนะ10 คนนะมาเช่าบ้านแล้วก็ปิดบ้าน
ฮะ
ปิดมืดเลยนะปิดทึบนะแต่รถหรูเต็มหมดไม่ทำอะไรออกมาตอนคืน ผมก็บอกอาจารย์แล้วสุดท้ายมีตำรวจเข้าไปจับ คืออะไรอันเนี้ย คือสแกมเมอร์เพราะอะไรครับเว็บพนันอันนี้คือ call center นะเพราะมันต้องปิดบ้านหมดไง มืดเพราะมันต้องหลอก ผมจับจนมัน
คือทรงนี้เป็นทรงคอลเซ็นเตอร์
เอางี้ ทรง call center เอางี้
ต้องเรียกอย่างนี้
คือทรงเนี้ยคือทรง scam ทรงสแกมเมอร์
คือหลอกทางเทคโนโลยีเนี่ย
คือ หลอกอ้าวเพราะว่ามันต้องเช่าบ้านหลังใหญ่แล้วก็ในบ้านเนี่ยมีคนเป็น10 นะ10
ฮะ
20แล้วก็เป็นห้องห้อง
ฮะ
แล้วก็ปิดม่านหมดนะทีนี้อาจารย์ปณิธานบอกว่าตำรวจเขาเข้าไปจับ นะแต่ผมถามต่อว่าตำรวจไปจับแล้วตั้งข้อหาอะไร ถ้าส่วนใหญ่นะ สายตรวจไปจับ แล้วตั้งข้อหาอะไรหลบหนีเข้าเมือง
อ๋อไปเล่นข้อหานั้นซะ
แล้วก็อะไรผลักดันออกนอกประเทศ ไอ้พวกนี้อะไรครับ
ฮะ
มาใหม่อีก
อืม
คืออย่างนี้นะฮะผมต้องอธิบายความว่า วันนี้นะครับนายกเนี่ยเราอย่าไปตำหนินายกอย่าไปด่านายกเยอะนะผมไม่ได้มาเข้าข้างนายกนะว่านายกแต่ว่าเราต้องลงไปที่ผบ.ตร.นายกก็ต้องจี้ผบ.ตร.นะว่าเฮ้ย คุณในประเทศเนี่ยคุณกวาดให้หมด แล้วคุณรายงานผมทุกวันพฤหัส เป็นรูปธรรมนะไม่ใช่คุณเอาบัญชีม้ามารายงานเดียวนะ คุณเอางี้ง่ายๆนะฮะคุณปราบคุณเช็คก่อนว่า overstay ในแผ่นดินไทยเนี่ยมีเท่าไหร่ไม่ยาก เห็นไหมครับข่าวยึดเกาะพะงันและยึดปายและยึดภูเก็ต
อืม
คุณเช็คก่อนมีเท่าไหร่ คุณมีตม.อยู่ในมือ
อืม
คุณมีกำลัง ตำรวจท้องที่มีท่องเที่ยวนะผมถามว่า DSI มีอะไร
อืม
DSI จังหวัดยังไม่มีเลย
ฮะ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมทำมาก่อนเนี่ยผมรู้ถูกไหมครับ คุณเอางี้ คุณต้นเชื่อนะถ้าทำจริงเนี่ย ไม่เกิน10 วัน
เอาในประเทศก่อนนะ
ในประเทศก่อน
ล้างบางก่อน
เอา ผมบอกคุณต้นนะ สมัยก่อนผมทำเนี่ยนะ ผมกวาดเนี่ยอาทิตย์เดียวหมดเพราะอะไรไอ้พวกนี้มันนกรู้ พอรู้ว่าให้กวาดจริงไว้ ค้นบ้านจริง ค้นคอนโดจริง ทิ้งทรัพย์สินเพ่นหมดเลย
เดี๋ยว เราเปิดที่เขมรบิ๊กโจ๊กบอกเฮ้ยที่เมืองไทยเนี่ยคุณไม่ต้องไปไกลมาแต่พอทรงสุดท้ายเนี่ยทรงเดียวกันเลยนะ
ใช่ ถูกต้อง
พอรู้ว่าเจ้าหน้าที่จะเข้าทั้งที่เขมรที่ไทยคือมันหนีหมดเลย
หนีหมดเพราะอะไรมันรู้ว่าเอาจริงแต่ทุกวันนี้มันอยู่ได้เพราะมันจ่ายสวย
สรุปนะ
นะ
ที่เขมร
ครับ
กับที่ไทย
ครับ
ถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่เบื้องหลังอยู่ไม่ได้
ทำไม่ได้ถูกต้องทำไม่ได้แล้วประชาชนถามว่ารู้ไหมเนี่ยเหมือนอาจารย์
อาจารย์ปณิธาน
ปณิธานเนี่ยไปแจ้งให้ตายก็ไม่มีใครมา เว้นแต่ว่ามันโดนร้องเรียน
อ๋อไปแจ้งสน.สมมุตินะไปแจ้งสน.
ไม่มีใครมา
ข้างบ้าน ไม่มา
ไม่มาหรอก
เพราะว่า
มันจ่ายกันอยู่
อุดปากอยู่
จูบปลาอยู่
ปิดตาอยู่
ปิดตาอยู่ถูกผมทำมาก่อนผมรู้แต่ทีนี้ผมต้องเรียนว่าเอางี้
อ๋อ
พูดต่อให้ฟังนะฮะ วิธีการถ้าจะทำนะครับนะถ้าผมเป็นคนปฏิบัตินะกวาดในบ้านให้หมดใช้เวลาไม่เกิน10 วันนะเมื่อกวาดในบ้านแล้ว ไล่เส้นเงินของคนที่ถูกหลอกเอาประชาชนมาเลยว่าประชาชนถูกหลอกวันนี้มีเท่าไหร่นะแล้วก็ เปิดสำนักงานแห่งชาติเลยเอาห้องประชุมเช่าห้องหนึ่งนะเอาคนถูกหลอกมาเลยเอามานั่งแล้วเอาเจ้าหน้าที่มารับแจ้งความ เขาจะมาเป็นร้อยก็เป็นร้อยก็ทำไปแต่ไล่เส้นเงินแบบผมทำสมัยก่อน วันนี้เราจะไปผบ.ตร.ต้องอย่าไปคิดนะว่าเฮ้ยไปอ้างว่าเฮ้ยตอนนี้เขมรมันมีปัญหาผมเลยไปเขมรไม่ได้ไม่ใช่ เส้นเงินของการถูกหลอกเนี่ยมันมีทั้งฐานคอลเซ็นเตอร์ที่ฟิลิปปินส์ที่มาเลเซียปีนังกัวลัมเปอร์เปอร์ลิสเนี่ยมันมีรอบหมดลาวนะเพราะนั้นเหมือนที่ผมไป คือไล่วันนี้กัมพูชามีปัญหาเราไปประเทศอื่นก่อน เพราะอะไรครับ เวลาไปแล้วเนี่ยตำรวจในกัมพูชาโทษตำรวจในกัวลัมเปอร์ในปีนัง เขาก็เหมือนเราถามว่าทำไมผมไปผมทำได้อะ คือถ้าเราไปด้วยความจริงใจเอาข้อมูลมาให้เขา ผมใช้ภาษาอย่างนี้สมัยก่อนนะ one team one world
อืม
ตำรวจทั้งโลกคือทีมเดียวกันเราต้องเข้าใจนะครับว่าตำรวจเนี่ยทั้งโลกเนี่ยนะฮะมีเป้าหมายเดียวกันคือต้องการให้ประเทศของตนเองสงบสุขนะ เราไม่ใช่นักธุรกิจที่แข่งกันทำมาหากิน ที่ทำกำไรเพราะนั้นเมื่อเรารู้เมื่อเขาเห็นว่าเราเนี่ยมีความจริงใจ เราเอาข้อมูลมาให้เขาว่าเฮ้ย จีนคนไทยมันทำสแกมเมอร์อยู่ในปีนังอยู่ในกัวลาลัมเปอร์นะ ไอ้ผบ.ตร.มาเลเซียนะ พอเจอข้อมูลผมเข้าไปตอนแรกไม่เชื่อ บอกเดี๋ยวรอก่อนผมตรวจสอบก่อนพอเจอของจริงเข้าไปเฮ้ยเชื่อเลยเว้ย เฮ้ยจริงด้วยร่วมกันปราบ
อืม
เข้าใจไหมครับ
อ่า
แต่ว่ามันต้องแสวงหาความร่วมมือด้วยตัวเองแบบผ่านแดนแต่ถ้ามานั่งเฮ้ย
ฮะ ฮะ
เมื่อก่อนผมไปเนี่ยนายกก็สั่งผม3 คำ โจ๊กไปปราบคอลเซ็นเตอร์ให้หมด
เออ
แต่ผมก็ต้องไป create ต่อว่าจะปราบยังไงถึงจะหมดมันต้องแบบ
คือด้วนๆไปมันยากแน่นอน
มันต้องไปปราบนอกประเทศ
อ่ะ ด้วยความเคารพนะโหผมไม่อยากจะแทรกเลยแต่ฟังแล้วมันมากเอาตรงนี้ก่อนนะคุณผู้ชม
ครับ ครับ ครับ
One Team One World
ครับ
แล้วเดี๋ยวเรากลับมาในช่วงที่2กับบิ๊กโจ๊กกันต่อนะครับ